สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะกลับมาพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจอย่างยิ่ง นั่นคือ โลกของนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จสูงสุด ไม่ใช่แค่ในสนามแข่งขัน แต่ในแง่ของการสร้างรายได้อย่างมหาศาล ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มนับถอยหลังจากอันดับที่ สิบ กันเลยครับ อันดับที่ สิบ โรเจอร์ เฟเดอเรอร์ กีฬา เทนนิส รายได้รวม หนึ่งจุดสามแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ มาเริ่มกันที่สุภาพบุรุษแห่งคอร์ตเทนนิส โรเจอร์ เฟเดอเรอร์ ตำนานชาวสวิส ผู้คว้าแชมป์แกรนด์สแลม ยี่สิบ สมัย แม้ว่ารายได้จากเงินรางวัลจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ แต่ความมั่งคั่งที่แท้จริงของเขามาจากนอกสนามครับ เฟเดอเรอร์คือ brand ambassador ในฝันของแบรนด์หรูทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น Rolex Credit Suisse Mercedes-Benz และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สัญญา สิบ ปีมูลค่า สามร้อย ล้านดอลลาร์กับ Uniqlo ที่เขาเซ็นอยู่ในช่วงท้ายของอาชีพ ยิ่งตอกย้ำสถานะความเป็นไอคอนระดับโลกของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ อันดับที่ เก้า ฟลอยด์ เมเวเทอร์ จูเนียร์ กีฬา มวยสากล รายได้รวม หนึ่งจุดสี่หนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ นักชกไร้พ่ายเจ้าของสถิติ ห้าสิบต่อศูนย์ ฟลอยด์ มันนี่ เมเวเทอร์ คือนักธุรกิจบนสังเวียนอย่างแท้จริง เขาสร้างรายได้ส่วนใหญ่จากการชกไฟต์หยุดโลกเพียงไม่กี่ครั้ง โดยเฉพาะไฟต์กับแมนนี่ ปาเกียว และคอนเนอร์ แม็กเกรเกอร์ ซึ่งทำเงินให้เขาหลายร้อยล้านดอลลาร์ในคืนเดียว ความฉลาดของฟลอยด์คือการก่อตั้งบริษัทโปรโมชั่นของตัวเอง Mayweather Promotion ทำให้เขาสามารถควบคุมและรับส่วนแบ่งรายได้จาก Pay-per-view ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ซึ่งเป็นโมเดลธุรกิจที่นักกีฬาน้อยคนจะทำได้สำเร็จ อันดับที่ แปด ลิโอเนล messi กีฬา ฟุตบอล รายได้รวม หนึ่งจุดหกเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หนึ่งในนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ลิโอเนล messi สร้างอาณาจักรทางการเงินของเขาจากค่าเหนื่อยระดับมหาศาลตลอดอาชีพการค้าแข่งกับบาร์เซโลนา ปารีสแซงต์แชร์กแมง และล่าสุดกับอินเตอร์ไมอามี นอกจากค่าเหนื่อยแล้ว messi ยังมีสัญญาระยะยาวกับ Adidas และเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง PepsiCo และ Budweiser การย้ายมาเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ที่สหรัฐอเมริกา ยังเปิดประตูสู่ข้อตกลงทางธุรกิจใหม่ๆ ที่ทำให้รายได้ของเขายังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันดับที่ เจ็ด แจ็ค นิครอส กีฬา กอล์ฟ รายได้รวม หนึ่งจุดหกเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เดอะหมีทอง แจ็ค นิครอส คือตำนานผู้คว้าแชมป์เมเจอร์สูงสุดตลอดกาลถึง สิบแปด สมัย แม้เงินรางวัลในยุคของเขาจะเทียบกับปัจจุบันไม่ได้ แต่ความสำเร็จที่แท้จริงของนิครอสเกิดขึ้นหลังจากการแขวนไม้กอล์ฟ เขาได้ก่อตั้งบริษัทนิครอสดีไซน์ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในบริษัทออกแบบสนามกอล์ฟชั้นนำของโลก โดยมีผลงานออกแบบสนามมากกว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า แห่งทั่วโลก นอกจากนี้เขายังมีธุรกิจอื่น ๆ ทั้งเสื้อผ้า อุปกรณ์กอล์ฟ และอสังหาริมทรัพย์ ที่สร้างรายได้อย่างมหาศาลมาจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ หก คริสเตียโน ronaldo กีฬา ฟุตบอล รายได้รวม หนึ่งจุดเก้าสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซี อาร์ เซเว่น คือปรากฏการณ์อย่างแท้จริง ทั้งในและนอกสนาม เขาคือเครื่องจักรทำประตู และเป็นบุคคลที่มีผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียมากที่สุดในโลก ทำให้เขามีอิทธิพลทางการตลาดมหาศาล รายได้ของ ronaldo มาจากการผสมผสานระหว่างค่าเหนื่อยที่สูงที่สุดในโลก จากสโมสรอัลนาเซอร์ในซาอุดิอาระเบีย สัญญาระยะยาวกับไนกี้และแบรนด์ ซี อาร์ เซเว่น ของเขาเอง ที่ขยายไปสู่ธุรกิจน้ำหอม เสื้อผ้า โรงแรม และฟิตเนส เขาสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ระดับโลกที่แข็งแกร่ง และยังคงทำเงินได้อย่างต่อเนื่อง อันดับที่ ห้า เลบรอน เจมส์ กีฬา บาสเกตบอล รายได้รวม หนึ่งจุดเก้าห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ คิงเจมส์ไม่เพียงแต่เป็นหนึ่งในนักบาสเกตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ เท่านั้น แต่เขายังเป็นนักลงทุนและนักธุรกิจที่ฉลาดอย่างยิ่ง นอกจากรายได้จากค่าเหนื่อยที่สูงลิ่วตลอด สอง ทศวรรษ เลบรอนยังมีสัญญาระยะยาวมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์กับไนกี้ เขายังเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Spring Hill Company ซึ่งเป็นบริษัทผลิตสื่อและ Entertainment และยังมีการลงทุนที่ประสบความสำเร็จในเบรสพิซซ่าและสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลทำให้เขากลายเป็นนักบาสเกตบอลคนแรกที่ยังมีสถานะเป็นผู้เล่นอยู่ แต่มีทรัพย์สินทะลุหลักพันล้านดอลลาร์ อันดับที่ สี่ อาร์โนลด์ พาเมอร์ กีฬา กอล์ฟ รายได้รวม หนึ่งจุดเจ็ดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ The King อาร์โนลด์ พาเมอร์ คือผู้บุกเบิกการตลาดสำหรับนักกีฬาอย่างแท้จริง เขาเป็นนักกอล์ฟคนแรกที่สร้างแบรนด์ส่วนตัวจนประสบความสำเร็จไปทั่วโลก แม้เขาจะเสียชีวิตไปแล้วในปี สองพันสิบหก แต่ธุรกิจของเขายังคงสร้างรายได้อย่างมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องดื่มอาร์โนลด์ พาเมอร์ ที่เป็นการผสมผสานระหว่างชามะนาวและเลมอนเนดที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในอเมริกา นอกจากนี้ยังมีธุรกิจออกแบบสนามกอล์ฟและสินค้าภายใต้แบรนด์ของเขาอีกมากมาย อันดับที่ สาม ไทเกอร์ วูดส์ กีฬา กอล์ฟ รายได้รวม สองจุดหกหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ไทเกอร์ วูดส์คือผู้ที่ปฏิวัติวงการกอล์ฟให้เป็นกีฬาระดับโลก เขาทำเงินรางวัลจากการแข่งขันไปมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ แต่รายได้ส่วนใหญ่ของเขามาจากสัญญา endorsement กับแบรนด์ยักษ์ใหญ่ โดยเฉพาะกับไนกี้ที่ร่วมงานกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นอกจากนี้ยังมี Gatorade Rolex และ TaylorMade เขายังมีธุรกิจออกแบบสนามกอล์ฟและเป็นเจ้าของร้านอาหาร ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้เขากลายเป็นนักกอล์ฟที่ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์ และเป็นหนึ่งในนักกีฬาเพียงไม่กี่คนที่มีรายได้ทะลุ สองพัน ล้านดอลลาร์ อันดับที่ สอง วินส์ แม็กแมน กีฬา มวยปล้ำ หรือโปรโมเตอร์ รายได้รวม สามจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ อาจเป็นชื่อที่หลายคนแปลกใจ แต่วินส์แม็กแมนคือผู้ที่เปลี่ยนวงการมวยปล้ำจากธุรกิจขนาดเล็ก ให้กลายเป็นอาณาจักรสื่อและ entertainment ระดับโลกในชื่อ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เขาไม่ใช่แค่นักมวยปล้ำ แต่เป็นทั้งโปรโมเตอร์ ซี อี โอ และผู้กำหนดทิศทางของวงการทั้งหมด ความมั่งคั่งของเขามาจากการถือหุ้นใหญ่ใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี และการนำพาบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ รวมถึงการขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดมูลค่าพันล้านดอลลาร์ ทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยและมีอิทธิพลที่สุดในวงการกีฬาและความบันเทิง อันดับที่ หนึ่ง ไมเคิล จอร์แดน กีฬา บาสเกตบอล รายได้รวม สามจุดเจ็ดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และอันดับที่ หนึ่ง ก็คือบุคคลที่ทุกคนคาดถึง His Airness Michael Jordan ตำนานผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการบาสเกตบอล รายได้ของจอร์แดนกับค่าเหนื่อยสมัยที่เล่นให้ชิคาโกบูลส์อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์ แต่สิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐี คือความสัมพันธ์ทางธุรกิจกับไนกี้และการสร้างแบรนด์ Air Jordan ซึ่งเริ่มต้นจากเป็นรองเท้าบาสเกตบอล สู่การเป็นแบรนด์ไลฟ์สไตล์ระดับโลกที่ทำยอดขายหลายพันล้านดอลลาร์ต่อปี และจอร์แดนยังคงได้รับส่วนแบ่งจากยอดขายเหล่านั้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้การขายหุ้นส่วนใหญ่ในทีมบาสเกตบอลชาร์ลอตฮอร์เนตส์ก็ยิ่งเพิ่มความมั่งคั่งให้เขามหาศาล ตอกย้ำสถานะนักกีฬาที่ร่ำรวยที่สุดตลอดกาลอย่างไม่มีใครเทียบได้ และทั้งหมดนี้คือ สิบ อันดับนักกีฬาที่มีรายได้รวมตลอดกาลโดยไม่ปรับตามอัตราเงินเฟ้อ จะเห็นได้ว่านักกีฬาสมัยใหม่ มีโอกาสสร้างรายได้จากค่าเหนื่อยและสปอนเซอร์มากกว่าในอดีต แต่ไม่ว่าจะเป็นยุคไหน ผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุด ล้วนมีสิ่งที่เหมือนกัน นั่นคือการผสมผสานระหว่างพรสวรรค์อันไร้เทียมทาน และความเฉียบแหลมในการทำธุรกิจนอกสนาม หวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อมูลที่น่าสนใจและแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของพวกเขานะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ